สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมบอมนนทัศน์
เฮียนาตาลีเพแคมค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Variety Game Show ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนชอบขายและสินค้าดีๆสำหรับคนชอบซื้อนะครับเพราะเราคือ Superseller สุดยอดนักขาย
สุดยอดนักขาย และที่สำคัญนะคะรายการของเราเปิดโอกาสให้กับคนพูดเก่ง
ครับ
ขายเก่งและต้องการเป็นตัวแม่แห่งวงการขายค่ะ
ใช่แล้วนะครับทำคลิปมานะครับส่งมาทางแฟนเพจของเราเงินรางวัล
5,000 บาท
5,000 บาทรอพวกคุณอยู่นะครับ
และที่สำคัญนะคะท้ายรายการของเรานะคะยังมีการไลฟ์สดด้วยนะคะมีโปรโมชั่นดีๆข้อมูลดีๆของผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์งานดีหรือสายแปลก บล็อกเกอร์สายฮาหรือขาลุย รีวิวเวอร์แบบบ้านๆหรือย่านไฮโซ อย่าปล่อยความสามารถให้รกร้าง มาสร้างโอกาสดีๆ ที่นี่กับเรา ส่งคลิปแนะนำตัวความยาวไม่เกิน 2 นาที มาที่ Facebook Superseller สุดยอดนักขาย คุณอาจได้เป็นดาวในรายการ
แชมป์เก่าของเราเธอก็พร้อมแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
ไปเจอกับเธอได้เลยนะครับคุณต้อมปิยพร เอาละครับและผู้ท้าชิงของคุณต้อมนะครับเขาเคยมารายการของเราแล้วหน้าตาเป็นยังไงครับเฮีย
ใช่ เลิศ
เลิศมากฝีมือล่ะ
ถูกก็เลิศมาก
ทุกอย่างเลิศหมดเลย
perfect
ไปเจอเขาได้เลยนะครับคุณดิโอสารัตน์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณดิโอครับมารายการของเราครั้งนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
บอกว่าผมเก็บประสบการณ์จากรอบที่แล้วเอาไว้นะครับผมให้ความผิดพลาดเป็นบทเรียน
ครับ
และเราจะเสริมจุดด้อยให้เป็นจุดแข็งมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ
ครับผม
เอาล่ะ
และที่สำคัญนะคะในการแข่งขันเราจะต้องมี Consumer Master ของเราสองคนนี้ไม่ธรรมดา
ครับ
คนแรกเลยดีกว่าคนแรกเนี่ยเรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะไปพบกับเขากันเลยดีกว่าค่ะคุณป๊อปปี้เดอะเฟ
สวัสดีครับ
ส
ทางนี้
สวัสดีครับโอ้โห
นะคะ
ทางนี้
อ๋อนี่แหละครับ
สวัสดีครับ
มุกทุกเม็ดครับคนนี้
มุกเก่ามากค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ Consumer Master ของเราพี่เบลค่ะ
พี่เบลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Consumer Master ของเรานะครับสองยอดนักขาย
ใช่
และยอดนักซื้อ
ถูกต้อง
ป๊อปปี้ครับมีคำแนะนำอะไรจะให้กับคุณดีโอหรือเปล่าครับ
ครับ
โอ้
ผมว่าน้องนีโอนี่
ครับผม
โอ้ยหล่อ
อ่าฮะ
หล่อเลยหล่อเหลาเอาการผมว่าวันนี้เรื่องเสน่ห์และสายตาการเย้ายวน
อ่าฮะ
อ๋อ
ผมว่าน่าจะเป็นผลดีของเขา
ครับ
ครับ
มากๆนะฮะ
ครับ
พี่เบลล่ะคะ
เคยเจอทั้งคู่มาแล้วนะคะเรื่องของความสามารถที่ท้าทายในฝีปากเท่าเทียมกันมากๆ
ครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่อยากจะลุ้นมากๆเลยว่าคนไหนที่จะเตะตากรรมการมากที่สุด
เอาละครับในเมื่อแนะนำ Consumer Master ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
สินค้าของเราในวันนี้นะครับ ไปเจอกันเลยกับ Milky Way Bakery
Milky Way Bakery เกิดจากความชอบทานขนมของครอบครัวทองเจือ จึงทดลองสูตรทำขนมอร่อยๆ ที่ทานกันเองในบ้าน พัฒนาจนกลายมาเป็นแบรนด์ Milky Way Bakery ที่ใช้ส่วนผสมคุณภาพพรีเมียม ไม่มีไขมันทรานส์ ใส่ใจทุกขั้นตอน เพื่อให้ขนมออกมาอร่อย และเป็นมิตรต่อสุขภาพ
และนี่ค่ะคือ Milky Way Bakery นะคะ เป็นเบเกอรี่ที่ถูกรังสรรค์ขึ้นจากความรักเจ้าของผลิตภัณฑ์ค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่าคุยไปแล้วอยากเอาผมทัดถูไป เจ้าของเขาแบบ ในดวงใจนะ
คือ คู่กันเลยนี่อันนี้พี่พีทเราเพะ
ครับ
ไปพบกับคุณพี่ทองเจือเลยดีกว่าค่ะพี่พีทสวัสดีค่ะ
พี่พีทสวัสดีครับ เล่าความเป็นมาเป็นไปหน่อยครับพี่พีทครับ
มันเกิดมาจากเรามีร้านอยู่ที่เขาใหญ่ชื่อ Galaxy 17 แล้วก็แฟนผมเนี่ยเริ่มทำเค้กแต่ว่าช่วงโควิดเนี่ย ลูกสาวของคนน้องๆไม่มีกิจกรรมอะไร
ครับ
น้องๆก็เลยเริ่มพัฒนามาทำเบเกอรี่
มี สินค้าอะไรมาให้เราดูกันบ้าง
ก็ เริ่มต้นเลยก็จะเป็น banana bread
ไหนครับ นี่คืออะไรครับ
banana bread banana bread ของเราเนี่ยจะมีแครนเบอรี่
ครับ
แล้วก็เป็น chocolate chip
ก็คือเค้กกล้วยหอมสไตล์นั้นหรือเปล่าครับพี่
ใช่ลักษณะนั้นครับใช่
เป็นเค้กกล้วยหอม
ครับต่อด้วย อันนี้เป็นบราวนี่
หนูชิมได้ไหมฮะ
เรา ต้องชิมเลยครับแล้วก็อันสุดท้ายนี่ก็จะ
ต้องชิม
มีอะไรอีกครับพี่พีท
เป็น อันนี้จะเป็นคุกกี้เป็นคอนเฟกคุกกี้ ครับ
อุ๊ย
จะเน้นอีกทีว่าเราจะเน้นเรื่องสุขภาพนะครับ
อุ๊ยสวย
ครับ
ค่ะ
0%แบบว่า trans fat ไม่มีแน่นอน
ทาน
ให้ป๊อปปี้กับ
อยากให้ชิมครับ
พี่เบลมาลองชิมกันนะครับ
โอ้โหอันนี้โอ้มีนี่ทองนี่จากเสื้อหรือเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะมันหลุดลงไปค่ะ
ดูให้
อยากเชิญให้ลองครับ
ครับ
พี่พีทค่ะใช้วัตถุดิบอะไรบ้างอะคะในตัวบราวนี่
ยัง
ก็จริงๆแล้วทุกๆอย่างช็อกโกแลตคือเป็นของคือทุกอย่างเป็นของดีหมดเลยเราจะเน้นทุกอย่างเป็นของพรีเมียมหมดเลย
ครับ และสินค้าใหม่ของพี่พีทอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ครับอันนี้เป็นกล้วยฟาร์มวิลครับฟาร์มวิล banana จริงๆแล้วเนี่ยเราชอบทานพวก
อันนี้คืออะไรครับพี่พีท ครับ
potato chip ก็คือมันทอดกรอบนู่นนี่นั่นนะแต่มันไม่ค่อย
อ่า
healthy
อ่าใช่
เราก็พยายามมองหาอะไรที่แบบ เราชอบทานกันเลยพยายามทำอะไรที่มัน healthy เราก็เอากล้วยหอมทองเนี่ยหลังจากทอดแล้วเนี่ยเราก็ไปอบเพื่อจะไล่ดูดน้ำมันออกเป็นฮาลาลด้วยแล้วก็ทุกๆอย่างเป็น healthy หมดเลย
ครับ
นะตอนนี้จริงๆเลยมีอยู่6รสครับ
สั่งได้ที่ไหนบ้างครับพี่พีท
จริงๆแล้วปัจจุบันง่ายสุดครับเข้าซื้อออนไลน์นะครับก็ add ไลน์ไปที่ @milkywaybakery แค่นี้เอง
ครับ
เราจะนัดรอบส่งแต่ลูกค้าเยอะมากก็ต้องไล่ส่งส่วนมากเราจะไม่ทำทิ้งไว้เลยเราจะทำตามออเดอร์แล้วก็รีบส่งออกไป
และที่สำคัญนะคะมารายการเราทั้งทีเนี่ยพี่พีซจะต้องมีโปรโมชั่นให้สำหรับ Superseller ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าสั่งซื้อนะครับบอกเลยว่ามาจากรายการของเราเนี่ยนะครับ Superseller เนี่ย ลด 20% เลยครับไม่มีหมายกำหนดการถ้าบอกว่ามาจากรายการเราก็ได้หมดเลย
ค่ะ ตลอดเวลาตลอดไป
ได้ครับ ได้ครับ
เอาละครับทุกคนครับคุยกันสนุกหอมปากหอมคอแล้วช่วงหน้ามารอดูกันนะครับว่า Selling Clip ของใครจะทำออกมาได้ดีที่สุดนะครับกับรายการ Super Seller สุดยอดนักขาย
สุดยอดนักขาย
ก็เจอกับผลิตภัณฑ์ homemade เบเกอรี่นะคะ ก็เป็นของคุณพีททองเจือ ชอบมากต้องกินทุกวันละค่ะ รักค่ะ
ต้องบอกฮะคนอื่นเปิดมาอาจจะใช้ตาก่อนแต่ผมเปิดเข้ามาจมูกผมรับกลิ่นก่อนเลยฮะ
และนี่ค่ะคือ Milky Way Bakery นะคะ เราใช้วัตถุดิบคุณภาพระดับพรีเมียมไม่มีไขมันทรานค่ะและที่สำคัญนะคะใส่ใจทุกขั้นตอนเพื่อให้ได้ขนมที่อร่อยและเป็นมิตรต่อสุขภาพค่ะ แต่เราจะต้องไปเห็นของจริงเพราะตอนนี้น้องบอมรออยู่ที่ห้องโชว์รูมแล้วค่ะ
ทุกคนครับวันนี้โชว์รูมของเรานะครับก็คือขนมเบเกอรี่ Homemade Bakery Milky Way Bakery นะครับจากครอบครัวทองเจือนะครับซึ่งวันนี้นะครับพี่พีทมาเป็นกรรมการว่านักขายของเราสองท่านเนี่ยใครจะโปรโมทสินค้าได้ดีที่สุดถ้าทุกคนอยากรู้แล้วไปติดตามกันได้เลยครับ
เห็นขนมในห้องโชว์รูมแล้วนะคะเราจะต้องไปให้2 Consumer Master ของเราเนี่ยบอกเคล็ดลับเทคนิคในการขายว่าจะทำอย่างไรป๊อปปี้ค่ะ
ครับ
เลิก
ไม่เห็นมีความอ่อนโยนเหมือนคนอื่นเขาเลย
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะครับ วันเนี้ยผมว่าใครที่ดูเป็นเจ้าของแบรนด์ได้มากกว่ากัน ผมรู้สึกอย่างนี้นะถ้าคุณทำรู้สึกว่าเหมือนคุณทำด้วยมือจากคุณเองอ่ะ มันจะรู้สึกอยากทานมากๆเลย
โอ้มีสาระนะฮะ <laughs> พี่เบลค่ะ
วัตถุดิบที่เอามาเนี่ยต้องบอกเลยว่าพรีเมียมจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นการชูวัตถุดิบหลักที่เป็นเกรดพรีเมียมและผนวกกับการที่บอกว่ามันเป็น healthy เนี่ยนี่คือ keyword สำคัญมากๆในการขายผลิตภัณฑ์แบบนี้นะคะอันนี้ต้องการเห็นจากผู้แข่งขันทั้งสองคนวันนี้ค่ะ
ก็คงถ้าเป็นผมเลือกเนี่ยผม จะเลือกอะใช้คำว่าเราจะเลือกอันที่มันอย่างแรกเลยเนี่ยต้องเป็นมิตรกับสุขภาพเราก่อน นะอันนี้คือ keyword อันแรกอันที่สองก็คือ เรื่องรสชาติ มันมีความแตกต่างจากขนมอื่นๆแบบไหนอย่างไร
ก็ดีโอคะฝึกครั้งนี้หนักแน่ค่ะไม่ใช่หมูหมูเหมือนที่น้องเคยเจอเพราะเนี่ยไม่ใช่หมูค่ะลูก
บอกพี่ต้อมเลยนะฮะว่านั่งพักเถอะครับผมเป็นแชมป์ยืนนานมันเมื่อยนะฮะลงมาเถอะครับให้โยขึ้นไปทำหน้าที่แทนดีกว่าครับ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดู selling clip ของคุณดีโอกันได้เลยครับ
มาแล้วครับผมเอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะบอกเลยใครที่เป็นสายหวานชอบทานขนมนะฮะหรือว่ากำลังหาของกินไว้อ้อนคุณแฟนอยู่คุณผู้ชมโยนรีโมทในมือทิ้งไปเลยครับเพราะตอนนี้เดียวอยู่กับนี่เลยฮะ Milky Way Bakery ครับคุณภาพระดับพรีเมียมนะฮะจากบ้านพี่พีทองเจือนั่นเองนี่บอกเลยใครเล่าจะรู้ใจคนชอบทานขนมไปมากกว่าคนที่ชอบทานขนมด้วยกันครอบครัวนี้เขาชอบทานขนมกันทั้งบ้านนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของรสชาติคุณผู้ชมหายห่วงไปได้เลยและที่สำคัญนะอีกเรื่องนี้ที่คุณหายห่วงที่คุณสบายใจได้เลยนะครับนั่นคือเรื่องของวัตถุดิบและคุณภาพต่างๆนะฮะเพราะว่า Milky Way Bakery เนี่ยนะฮะคัดแต่วัตถุดิบระดับพรีเมียมคุณภาพเกรดพรีเมียมเลยนะฮะเอาล่ะพูดไปถามว่าโมดูกันตรงนี้บอกเลยว่าน่าทานมากและที่สำคัญนะดีต่อสุขภาพด้วยเพราะว่าอะไร Milky Way Bakery นะฮะเลือกแต่วัตถุดิบที่ปราศจากไขมันทรานส์นะครับหลายคนไม่รู้เอ๊ะไขมันทรานส์คืออะไรชื่อก็บอกให้ทานคือหมายถึงทานเข้าไปหรือเปล่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมไขมันทรานส์เนี่ยเป็นไขมันตัวร้ายนะฮะจะไปเพิ่มคอเลสเตอรอลตัวร้ายในร่างกายเราทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพในอนาคตนั่นเองเพราะฉะนั้นหายห่วงนะครับผมทีนี้ไล่ดูแต่ละอย่างกันว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากข้างหน้าตรงนี้ก่อนนี่เลยนี่คือ Banana Bread คุณผู้ชมมี2หน้านะมีทั้งหน้าช็อกโกแลตชิพนะมีหน้าแครนเบอรี่แบบนี้นะครับผมก็ทานแบบเปรี้ยวตัดหวานอย่างนี้โอ้บอกเลย very good แบบนี้ถัดมาตรงนี้อันนี้เป็นคุกกี้คอนเฟลกนั่นเองคุณผู้ชมฮะนี่เห็นไหมสังเกตแต่ละชิ้นเดี๋ยวชิมให้ดูนี่นะฮะ เสียงกรอบกรุบของคอนเฟลก และอีกหนึ่งอย่างที่อยากแนะนำกันนะฮะนี่เลยสำหรับ Munchy Brownie คุณผู้ชมนี่และเนื้อข้างในเป็นเนื้อหนึบคุณผู้ชมพูดไปก็จะไม่เชื่อเพราะฉะนั้นชิมให้ดูอีกสักหนึ่งอย่างคุณผู้ชม เห็นไหมหน้าเขามีหลากหลายมากมายหน้าแอลมอนด์อย่างนี้หรือว่าจะเป็นหน้าแบบขนมต่างๆนะฮะคิดแคทก็มีชิมให้ดูแล้วกันคุณผู้ชมเดี๋ยวตัดให้ดู ฮึบ โอ้โหคุณผู้ชม ชุ่มฉ่ำหนึบหนับทีเดียวแต่10ปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นก็ไม่เท่าปากชิมครับ เนี่ย <laughs> ตายแล้ว อยากจะเลิกแข่งแล้วกินอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมสั่งไปได้เลยใน IG ของเขาก็มีเหมือนกันนี่อยู่ที่หน้ากล่องแบบนี้นะฮะ @MilkyWayBakery นะครับคุณผู้ชมแอดไปหาแอดไปคุยกันได้เลยนะฮะที่สำคัญอย่าลืมบอกด้วยว่ามาจาก Superseller สุดยอดนักขายนะฮะ Milky Way Bakery บ้านพี่พีทลดให้เลย 20% นี่เห็นไหมทิ้งท้ายไว้แล้วกันด้วยการทานอีกสักหนึ่งชิ้นนะครับผม แล้วผมก็จะไม่ทำอะไรแล้วนอกจากทานให้หนำใจนะฮะ
อยากจะทิ้งตัวโอ้โหพี่เก่งว่ะ
ไปเจอเขาเลยนะครับคุณดิโอ เขากลับมาคราวนี้ไม่ธรรมดานะเฮียนะ
ใช่ค่ะ
ไปฟังความเห็นของ Consumer Master กันหน่อยดีกว่าครับพี่เบลก่อนเลยละกัน
ก็ต้องขอชื่นชมว่าทำการบ้านเตรียมมาดีมาก แต่ว่าติดไปนิดนึงดีโอน่าจะเปรียบเทียบกับสิ่งที่ดีโอเคยทานมาเมื่อก่อนกับพอมาสู้กับของพี่พีทเนี่ยมันอึ้มกว่ามันดีกว่ายังไง ติดแค่ตรงเนี้ยอันเนี้ยจะปิดการขายได้ไม่ยากจริงๆค่ะ
ความรู้สึกหนึ่งที่ผมชอบนะผมจะเป็นคนหนึ่งถ้าเวลาผมจะขายสินค้าอะไรที่เกี่ยวกับอาหาร
ครับ
ทุกครั้งผมจะพูดให้จบก่อนทั้งหมดเลยแล้วผมค่อยกินทีเดียวอาหารมันจะติดปากแล้วเวลาพูดมันจะดูไม่สุภาพ
ครับ
แต่แปลก สำหรับดิโอกินไปเคี้ยวไปแล้วพูดไปอ่ะ ทำไมเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากกินว่ะ
รู้สึกชื่นชมครับเวลาไปออกงานอยากชวนไปด้วยเลยครับ
เอ้ย
เพราะว่าพูดจาชัดเจนฉะฉานมีเสน่ห์แต่สำหรับผมก็ถือว่า work มากๆแหละครับชอบมาก
ไปรอดูกันนะครับว่า selling clip ของคุณต้อมจะเป็นยังไงนะครับไปดูได้เลย
ว้าว น่ากินมาก อยากกินเลยอ่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Superseller ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมได้พบกับต้อมคนนี้เมื่อไรนะคะคุณผู้ชมเนี่ยก็จะได้เจอแต่ของดีๆเรื่องราวดีๆแล้วก็สิ่งดีๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ Milky Way Bakery เนี่ยนะคะดีตั้งแต่เจ้าของเลยค่ะเพราะว่าเจ้าของ Milky Way Bakery นั่นก็คือคุณพีททองเจือค่ะเขาเป็นพระเอกตลอดกาลแล้วก็เป็นพระเอกในดวงใจของใครหลายๆคนรวมถึงต้อมด้วยนะคะโอ้ยเขินกลับมาที่ Milky Way Bakery ค่ะจะบอกว่าความพิเศษของ Milky Way Bakery นั่นก็คือวัตถุดิบนะคะพิถีพิถันค่ะแล้วก็พรีเมียมและอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่ต้อมเนี่ยจะให้10 10 10 ไม่หักเลยนั่นก็คืออะไรคะ Milky Way Bakery ไม่มีไขมันทรานส์อันดับแรกทุกคนอาจจะงงค่ะเอ้ยต้อมไขมันทรานส์คืออะไรไขมันทรานส์เนี่ยมันเป็นไขมันที่ไม่ดีต่อร่างกายค่ะคือเขาเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเป็นโรคอ้วนนะคะโรคความดันนะคะโรคอารมณ์แบบว่าหลอดเลือดหัวใจตีบเส้นเลือดอุดตันอะไรแบบนี้ค่ะว่าแล้วเราก็มาดูกันเลยค่ะของแบบน่ากินมากนะคะอันนี้จะเป็นบราวนี่ค่ะชิมกันสดๆตรงนี้เลยค่ะ แป๊บนึงนะคะตื่นเต้นค่ะที่มือสั่นนี่ไม่ใช่อะไรนะคะหิวค่ะ อร่อยค่ะชอบค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้จะเป็นคุกกี้ค่ะซึ่งสังเกตไหมคะว่า Milky Way Bakery เนี่ยนะคะเขาจะมีกับว่าท็อปปิ้งเนี่ยเยอะมากหลากหลายเช่นบราวนี่เนี่ยก็มีทั้ง Oreo อัลมอนด์ KitKat อะไรแบบนี้นะคะชอบค่ะรักเลยส่วนอันนี้ค่ะจะเป็นคุกกี้ค่ะก็จะเป็นหน้าคอนเฟกแล้วก็ลูกเกดนะคะ ชิมค่ะต้องชิมค่ะ อือหือ เอามาสอนโลกสวยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะตายอะไรอะเขินพี่พีชจังเลยค่ะขอโทษนะคะ <laughs> สวยเหมือนเดิมนะคะโอเค อร่อยค่ะไม่หวานมากนะคะอันนี้เป็นเค้กกล้วยหอมค่ะก็มีหลากหลายท็อปปิ้งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะคือ Milky Way Bakery ขนมหวานที่จะต้องทำให้คุณผู้ชมทุกคนต้องยิ้มค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะได้ Milky Way Bakery ถ้าสั่งซื้อสินค้านะคะจากแฟนเพจ Milky Way Bakery จะได้รับส่วนลดถึง 20% ค่ะอย่าลืมนะคะ Milky Way Bakery ดีต่อใจแล้วก็ไม่ทำลายสุขภาพค่ะบ๊ายบายค่ะขอกินต่อแล้วกันนะคะ
คุณต้อมปิยพร
สวัสดีค่ะ
ป๊อปปี้ครับ
ครับ
คิดยังไงครับดู selling clip อันนี้เห็นหัวเราะรัวๆเลย
ครับชอบมันตลกฮะผมว่าเป็นคนที่ใช้ลูกเล่นใช้มุกในการใส่เข้ามาซึ่งผมเอาตรงๆผมชอบ
แพรวๆในเรื่องของมุกตลกอะไรเงี้ยเพื่อจะมาสะกดคนดูอันนี้ก็ต้องชื่นชมนะคะแต่ว่าก็มีจุดหนึ่งที่จะต้องบอกว่าการเข้าสินค้ามันช้าเกินไปก็ติดแค่ตรงนี้ค่ะ
ถ้าสำหรับผมเนี่ยเอาเทียบทั้งสองคนเลยเนี่ย ผมจะดูว่าผมไปงานแบบไหน
ครับ
ถ้าไปงานที่เป็น official ที่เป็นทางการผมจะพาดีโอไป แต่ถ้าเป็นงานที่เป็นมวลชนเยอะๆผมจะพาล่อมไป
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าสองคนนี้มีสไตล์ที่ไม่เหมือนกันนะฮะแต่ก็ไม่ปฏิเสธมุกทั้งหลายที่ใส่เข้าไปโอเคมากเลย
ช่วงหน้าจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าแชมป์จะรักษาไว้ได้หรือเปล่ากับรายการ Superseller สุดยอดนักขาย
เอาจริงๆนะพี่อยากมั่นใจมากเพราะว่าพี่รู้สึกว่าเป็นคนที่แบบตั้งใจทำอะไรอะทำให้ดีที่สุด
โอ้จริงๆแอบหวั่นๆนิดนึงนะสำหรับแชมป์เก่าแต่เชื่อว่าถ้าเราทำเต็มที่ชัยชนะนั้นต้องเป็นของเราครับ
ครับวันนี้ก็อาจจะไม่เหมือนเทปอื่นวันนี้เราทำเป็น Milky Way Bakery เป็น Homemade Bakery ครับที่ครอบครัวเราทำกันเองทั้งหมดเลยเนี่ยเราจะเน้นเรื่องวัตถุดิบที่คุณภาพเกรดพรีเมียมแล้วก็เป็น0% trans fat ทานเข้าไปแล้วไม่มีสิ่งที่มันไปตกค้างและสะสมที่จะนำมาซึ่งอาจจะเป็นพิษสำหรับร่างกายในอนาคต
โอ้โห ผู้เข้าแข่งขันของเราเนี่ย
ครับ
ดุเด็ดเผ็ดมันมากๆแต่อย่างที่ทราบกันนะคะคนที่จะตัดสินใจเนี่ยจะต้องเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เท่านั้น
ครับ
แต่ก่อนจะไปฟังคำตัดสินเนี่ยจะต้องให้ Consumer Master ของเราทั้งสองท่านเนี่ย guideline ให้พี่พีทอีกครั้งหนึ่งก่อนเริ่มจากพี่เบลค่ะ
ก็โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบในการที่ทำการบ้านของทั้งคู่มาเป็นอย่างดีอันนี้ต้องขอชื่นชมนะคะก็เอาใจช่วยพี่พีทดีกว่าว่าวันนี้พี่พีทจะตัดสินใจแบบไหน
ป๊อปปี้ค่ะ
ครับของผม อาจจะเป็นการเจอ น้องดิโอครั้งแรกเนาะผมรู้สึกว่าน้องดิโอเก่ง คุณต้อมนะผมก็รู้สึกว่าคุณต้อมอ่ะก็เป็นคนที่อย่างที่ผมบอกแหละผมชอบในมุกตลก ผมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันดีคนละแบบ
เอาละครับเดี๋ยวให้เวลาพี่พีทตัดสินใจอีกแป๊บหนึ่งแล้วกัน แล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ใครจะได้เป็นสุดยอดนักขายนะครับ ระหว่างนักขายหน้าใหม่ดีโอ ชิมจนรู้สึกว่าเราอยากจะกินไปด้วย ชิมไปพูดไปก็ยังดูดีอยู่
ใช่
หรือจะเป็นแชมป์เก่าของเรานะครับ คุณต้อมมากับบุคลิกที่อ่อยเจ้าของสินค้าเป็นเวลา1 นาที บุคลิกเยอะแยะแซวตัวเองก็น่ารักขำๆอะไรแบบนี้
และผู้ชนะคนนั้นก็คือ
ดีโอครับ
ดีโอ ขอแสดงความยินดีกับดีโอด้วย
ใครเล่าจะรู้ใจคนชอบทานขนมไปมากกว่าคนที่ชอบทานขนมด้วยกัน
ดีโอชัดเจน ฉะฉาน แล้วก็เป็นนักพูดนักขายที่มีเสน่ห์สิ่งที่เขากำลังพยายามจะขายเนี่ยมันดู น่าสนใจมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์ ผมในฐานะที่เป็นเจ้าของ Product พอสมควร ก็เลยตัดสินใจเลือกดีโอคือเขาดูเป็นมืออาชีพ
ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องดีโออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ รับเงินรางวัลไป 5,000 บาท และแน่นอนนะครับสินค้าของเราวันนี้นะครับ Milky Way Home Bakery โดยครอบครัวทองเจือ ขอบคุณพี่พีทมากๆครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แต่ที่สำคัญนะคะอยากให้พี่พีทนะคะ ย้ำช่องทางการสั่งซื้อแล้วก็โปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมก็ช่องทางการสั่งซื้อง่ายๆนะครับก็จะมี 2 ช่องทาง
ครับ
จริงๆแล้วมี 3 ก็คือถ้าเป็นแฟนเพจใน Facebook ซึ่งปัจจุบันก็เป็นที่นิยมมากๆก็ Milky Way Bakery นะครับ หรือว่าใน IG ก็เป็น Milky Way underscore Bakery
ค่ะ
นะครับ หรือว่าจะเป็น Line at Milky Way Bakery ได้เลยนะครับ
เข้าไปตามสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ
โปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่น
โปรโมชั่นก็คือบอกว่ามาจากรายการ Super Seller นะครับ 20%ลดให้ไม่มีเงื่อนไขเลยครับ
โอ้โห ตลอดไป
ได้ครับ
อ่อนน่า
สำหรับคนดูอย่าลืมไปที่แฟนเพจของ Super Seller ตอนนี้เลยนะครับ มีสินค้ารอทุกคนอยู่แน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
และแน่นอนครับ Consumer Master ครับเฮียครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ Consumer Master ของเราทั้งสองท่านนะคะ Poppy The Face แล้วก็พี่เบลค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
และที่ขาดไม่ได้นะคะ อีกท่านหนึ่งค่ะ น้องบอม
แชมป์เก่าของเรานะครับ คุณต้อมนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ และแน่นอนนะครับ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ Corolla Cross A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง
ขอขอบคุณกริฟฟรีนค่ะ Gift for Life นะคะ ผลิตภัณฑ์คุณภาพเพื่อชีวิตที่ดีสำหรับคุณค่ะ
เซนทรัมผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
เทสโก้โลตัสค่ะ
และกลับมาจากพวกเรานะครับทาง
อมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีค่ะ
ทางรายการ Super Seller
สุดยอดนักขาย
และเจอกันครับ
คือแบบว่า professional มาก
กระดูกคือแบบว่าลั่นแรงมาก
และผู้ชนะคนนั้นก็คือ
The Living เพชรเกษมคอนโด New Gen ใกล้ MRT ภาษีเจริญ 200 เมตร จองวันนี้เริ่มผ่อนปีหน้า ราคาเริ่มต้น 1,880,000 บาท ลงทะเบียนผ่าน QR Code หรือโทรตอนนี้ รับส่วนลดทันทีเริ่มต้น 100,000 บาท เมื่อจองและทำสัญญาที่โครงการถึง 31 ตุลาคมนี้